สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมมา 4 คนเลย
เฮ้เฮ้ เลิกเล่นก่อนได้ไหม
อมรอมร อมรทำงานก่อนอมร
อันนี้ก็อะไรเนี่ยดูหนังอะไรเนี่ย
ผมกำลังเจอแอปแอปหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ผมมาก
นี่
ซึ่งน้องๆนะฮะเดี๋ยวก็จะคอมเมนต์ถามอีกว่าเขาจ่ายไหม
ๆ
ครับ
นะครับพูดกันเลยตรงๆแมนๆ
เออ
อ่า
เขาจ่าย
ครับ
เขาจ่ายแต่ไม่ใช่ตอนนี้
วันนี้พวกเรา4 คนนะฮะจะมาโปรโมทแอปพลิเคชันที่เรียก
ครับ
ครับ
ว่า True ID
ใช่แล้ว
อ่า
ซึ่ง True ID เนี่ยมันจริงๆแล้วมันมีหลายอย่างมากทั้งแบบกีฬา
ครับ เอ้ย
ครับ
เพลง
เอ้ย
แล้วก็คอนเทนต์เยอะแยะมากมายแต่วันนี้ที่เราจะมาคุยกันเนี่ยเราจะมาคุยเกี่ยวกับ category ของ Movie
ว้
เย้
หรือว่า
าว
ถูกต้องครับ
ภาพยนตร์นั่นเองนะฮะซึ่ง
อืม
True ID เนี่ยมันมีภาพยนตร์ให้เลือกดูมากมายเรียกว่าตอบสนองหลายรสนิยมมากนะครับ
ใช่ ฮะ
อย่างพี่อิ๋วนี่ผมให้เรื่องนี้เลยพี่ Happy Feet
เพนกวินกลมปุ๊กลุกขึ้นมาเต้น
Penguin ใช่เหมาะมาก
นะครับชอบมาก
ครับผม
ไม่ได้เข้ากับหน้ามันเลย
เอาอย่างนี้เราจะมาชวนดูหนังเก่ากันเรียกว่าหนังดีๆ
เฮ้ย ไม่ใช่หนังเก่านะหนังใหม่ก็มีนะ
มันจะเขียนว่า Premium Movie เราเข้าใจว่าต้องเสียตังค์หรือเปล่า
อืม
ไม่ต้องเสียนะครับสมัคร ID ได้ใน True ID แค่นั้นเองครับเราก็จะเข้าไปเลยครับนี่ครับ New Release จะมีออกมาตอนนี้ 6 เรื่องแล้วแจ่มๆทั้งนั้นเลย
คือจะบอก
มี Monster Truck ด้วย
น้องๆว่าตอนนี้เนี่ยแอปพลิเคชันที่สตรีมมิ่งหนังออนไลน์เนี่ย
อ่า
มีเยอะมากนะฮะ
ใช่แล้วครับ
Flix นั่น Flix นี่
อ่า
นู่นนี่แต่ True ID เนี่ยก็มีเหมือนกันแล้วเท่าที่ดูเนี่ยหน้าหนังเนี่ย
ใช่
ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันเลยนะฮะสำหรับมีทั้งแบบถ้าเกิดเป็นแฟนฮีโร่นะครับมี
ครับ ใช่ฮะ
ครับ
ทั้งDC นี่ต้องให้ชาโม
DC
เล่าเลย
ก็ที่ผมดูแล้วผมตะลึงเลย
เออ
นะครับ DC เขามี Batman Dark Knight
อ่า
อ่า
ไตรภาคครบเลยก็เป็นเวอร์ชั่นที่ไม่ได้รวมอยู่กับ จักรวาล DCU ตอนนี้นะ
อ่า
ไม่รวมเลยนะครับ
เรียกได้ว่าเป็น3ภาคที่ dark และดีที่สุด
ครับดังระเบิด
ย้ำก่อน อีกทีว่าที่คุยกันนี่ฟรีหมด
ฟรีครับฟรี
ฟรีหมดฟรีหมดฟรีหมด
ฟรีหมดนะครับมามีอะไรไหม
เฮ้ยแต่มันมีจำได้ว่ามันมีโจ๊กเกอร์คนหนึ่งที่ฆ่าตัวตายไปเนี่ยที่แสดงภาคแรกป่ะถ้าจำไม่ผิด
ก็ คนนี้ก็ฆ่าตัวตายเหมือนกัน ฮีทเลเจอร์ก็ฆ่าตัวตายเหมือนกัน
ก็ถ้าเกิดใครนะถ้ามีโอกาสได้รับบทนี้นะก็พยายาม
ครับ
ครับ
ปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธนะฮะ
เฮ้ยแต่ก็ไม่ใช่ทุกคน
ดูในเรื่อง Suicide Squad ก็ถึงจะไม่ฆ่าตัวตายก็
เออ
เออ
บ้าๆบอๆนะฮะส่งซากศพหนูไปให้เพื่อนบ้างอะไรบ้างนะฮะ
ครับ ครับผมแล้วก็มีพวก Man of Steel อะไรพวกนี้ก็มีซูเปอร์แมนบางภาคก็มีให้ดู
อ
อ่า
ก็อันนี้เป็นขือง DC และแน่นอนมี
ม
DC ก็ต้องมี Marvel
ครับ
ถูกต้อง นะฮะโอ้โหมีหมดเลย
แต่ละเรื่องนี้ก็
Iron Man ฮักกัปตัน
ครับ ครับ
มีฮักด้วยฮัก
อเมริกา
ครับผม
โต
ตัว ผมชิกิที่สำเนียงจริงไหนจับจางมีอะไรบ้างที่สนใจ
อันเนี้ยคือแจงอะปกติอะจะไม่เคยดูเรื่องนี้เลยแต่ว่าล่าสุดนี้เขามาภาค5
ครับ
คือ Pirate of the Caribbean
อ๋
อ่า
ก็เลยสนใจไปนั่งย้อนดูนะคะอันนี้
อ
ครับ
ประมาณ2ภาคภาค1กับภาค 2เดี๋ยวถ่ายที่เสร็จก็จะออกไปดู3กับ4ต่อ
อ่า
อ๋อคือ
แต่
อันนี้เขารวมมาให้ครบเลยนี่
ใช่แต่ยังไม่มีภาค5นะอันเนี้ย
เออก็ยังไม่มี <laughs> ไม่แปลก
เฮ้ย
มันเพิ่งเข้าโรงอยู่ไหมหอย
ยังอยู่ในโรงเลย
ทำเป็นเล่นไป
นะ
ครับ
แล้วนอกจากนี้นะคะก็
ครับ
แฮร์รี่พอตเตอร์นี่มีทุกภาคเลยนะ
ยังมี แฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ทุกภาค1
อื
ถึง 7 7นี่มี2
ม
part นะคะอันนี้ก็ตอบโจทย์คอหนังได้ดีทีเดียวแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆเลยก็คือแอปนี้เนี่ยก็จะจัดหมวดหมู่ไว้ได้อย่างดีโดยเฉพาะหมวดหมู่ที่เจนชอบก็คือหนังเกี่ยวกับผู้หญิงอย่าง
ใช่ อืม
Princess Diary มาทุกภาคเลยทีเดียว
เฮ้ยนี่ก็มีฮะ The Lord สามภาครวมไปถึง
เฮ้ย
Hobbit
ซอว่ะ
เฮ้ยมีด้วยเหรอ
อ่า
เออ
มีซอด้วยเหรอ
อยู่ในโหมดไหน
เฮ้ยมีอยู่ในหมวดShock Around the Clock
เฮ้ยพี่โอ๊ต Conjuring ก็มีว่ะ
นี่
อ๋อ
Conjuring มีหนังผีอยู่รู้สึกจะอยู่ในโหมดเกี่ยวกับพวกหนังน่ากลัวป่ะ
ก็หนังสยองขวัญแหละ
อ่าอยู่ในโหมดเดียวกับซอ
อันนี้ผมก็ชอบของผมอยู่ใน It's the End of the World <laughs> หนังที่แบบเขาเรียกว่าจุดจบหนังสิ้นโลกรวมหนังสิ้นโลก
วันสิ้นโลก อ๋อพวกอาร์มาเกดดอนอ่า
ใช่ครับอุ้ยอันนี้ดีๆไม่รู้น้องๆทันหรือเปล่านะครับอย่าง Armageddon นี่ก็ดีครับ Deep Impact ก็ดี
ครับ
The Core คือระเบิดแกนกลางของโลกโอ้โหอันนี้เจ๋งมากผมชอบมากเลยฮะ
อ่า เฮ้ยแต่เอาจริงๆเนี่ยตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยผมจำไม่ผิดไม่เคยมีมนุษย์คนไหนไปถึง
ครับ
เขา
ใจกลางโลกเลยนะ
เป็นทฤษฎีเว้ยเขาบอกว่าเหมือนกับแบบเหมือนมันเป็นสิ่งที่เราลงไปไม่ได้มันร้อนมาก
มันมีความร้อนสูง
ใช่แต่อันในเรื่องก็สมมุติเขาสร้างเครื่องจักรขึ้นมาได้เครื่องหนึ่งแล้วกันอันนี้เป็นทฤษฎีจริงๆที่เขาบอกว่าแกนโลกอาจจะเอียงหรืออาจจะหมุนไม่ตรงเนี่ยส่งผลต่อโลกทั้งหมด
อ่า อ่า
เรื่องนี้ก็เลยแบบมีนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเจาะลงไปแล้วกะว่าจะไปสร้างระเบิดปะทุให้มันการหมุนหรือการอะไรกลับคืนเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้
แต่ถ้าเกิดคุณชอบนะฮะหนัง
โอ้
ฮะ
ตลกวัยรุ่น
เออ
รักๆหน่อย
เออ
อันนี้เขาออกแนวยังไงต้องใช้แบบสับประดนนิดนึง
เออ
ครับ
เออ
American Pie
ครับอันนี้
ยุคพวกเราเลยแต่ว่าน้องๆดูได้รับรองฮาไม่ฮาให้ถีบ
เออ จะบอกว่ามันจะมีไอ้ motherfucker อ่ะ
เออ
ไอ้หน้าเสื่องๆชื่ออะไรนะไอ้ฟลินต์มาที่ไปซ้ำแม่ของไอ้นั่นน่ะไอ้
เออ สตีฟ
สตีฟแม่ไอ้สตีฟเออ
ครับ เออ
สตีฟเลอร์สตีฟเลอร์
เมื่อก่อน
หนังแบบนี้แหละครับทำให้เกิดพี่ห้อยขึ้นมาหัวข้อชื่อ We Are Young
เรายังหนุ่มเรายังหนุ่ม
ไม่ชอบหัวข้อ
ดักแก
นิดนึงดักแก่นิดนึง
โอ้ย อันนี้ก็มีฮะที่กำลังจะเข้าโรงเลย
ครับ
Transformer
อ่า
ก็มีครบ 4ภาค
Transformer
ถ้าเกิดใครนะฮะอยากทำความเข้าใจก่อนไปดูภาค 5ใครอยากรู้ว่ามันเคยมีหุ่นตัวไหนออกมาบ้างแล้ว
อ่า
หลายๆคนนะฮะพอพูดถึงเรื่อง Transformer เนี่ยมักจะติติงเรื่องบทเรื่องอะไรมาคือผมก็เครียดเหมือนกันว่าภาค
อืม
4 ที่ไอ้พระเอกอ่ะ
อืม อืม
ที่เอาโล่หรือเอาปืนไปรับดาบจากหุ่นน่ะ
เออ
ซึ่งจริงๆแล้วแรงมนุษย์มันไม่สามารถรับได้ใช่ไหม
อืม
ครับ
เออเนี่ยเขาจะมีแบบอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เอางี้ถ้าชอบเดี๋ยวเรามาคุยกัน
ผมเจอหมวดหนึ่งครับบอกว่าเหมาะกับน้องจุ๊บแจงผมมาก
อะไรอะไรว่ามาสิ
ไอแอมแซมเห
อะไร
เขา
รอ
วะ
บอกว่าชื่อหมวดเนี่ย Bloody Sea
อ่า
เอ้ย
Crazy Storm
เออ
เป็นหนังจมใต้ทะเลอะไร
ครับ
โอ้โ
พวกนั้น
โอ
ห
จุ๊บแจงผ้มชอบมาก นะครับ Jaws อย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
อ่า
ฉลามนะครับ แล้ว Into the Storm Poseidon Perfect Storm จับจางชอบมากนะครับ
ครับ อ่า อ่า
ถูกพูดแล้วใจสั่นเลยเนี่ย
<laughs> ไม่คือน้องเขาเป็นอะไรนะโรคกลัวความลึก
โลกกลัวน้ำลึกทางแอป TrueID นะฮะมีการจัดรวมหมู่ของดาราคนนี้ที่ผมชื่นชอบมาก
ใคร
จอห์นนี่เดฟครับ
อ่า อ๋
อ่า
อันนี้ใช้ชื่อเลยว่าหมวดเลยว่าจอห์นนี่เดฟเป็นการรวมหนังของจอห์นนี่เดฟนะครับอันนี้
อ อ่ะ
ครับ
อยากให้ดูมากๆเพราะว่าหลายๆเรื่องดีๆทั้งนั้นเลยเขาดังๆมาจาก
เออแต่เขาจัด category ดีและจัดหมวดหมู่ดี
ครับ
ใช่นะครับผมโอ้
แล้วก็อยากให้ดูแบบอะไรอ่ะการเปลี่ยนแปลงของจอห์นนี่เดฟในแต่ละเรื่องด้วย
ครับผม
คือเรื่องหนึ่งอะไรเล่นเป็นช่างผมอีกเรื่องหนึ่งเล่นเป็นมา
เออเรื่องช่างผมอะผมชอบมากเลย
คือ เรื่องการในเนี่ย costume หรือว่าอะไรอ่ะ CG แต่งหน้า
อะไรเอ็ดเวิร์ดมือกรรไกรเหรอช่างผม
คือตื่นเต้นกับแอปมันมาก
เออ
อ๋อ
เนี่ยฮะเนี่ยมันจะมีใส่ด้วยว่าทิมเบอร์ตันเป็นอะไรเป็นผู้กำกับนะมีนัก
ราย
อ๋อ
แสดงอะไรอย่างนี้
ละเอียดรายละเอียดอ่ะ
รายละเอียดนะครับแล้วก็พอเรากดเข้าไปดูปุ๊บเนี่ยนะครับเราจะเข้าไปดูหนังได้
ใช่
นะครับ
เฮ้ยโกสต์ไรเดอร์ก็มีเหรอพี่
อย่างนี้นะครับ
มี Ghost Rider
เวลาเราจะกด skip ข้ามเราจะเป็นต้องเอียงจอมาแนวตรงเพื่อ skip ข้าม
อ่า
เออ
แล้วหลังจากนั้นปุ๊บค่อยพลิกเป็นแนวนอนดูต่อครับ
พูดตรงๆว่าหลายๆท่านอาจจะเจอปัญหานิดนึง
ครับ
ขลุกขลักบ้างเราไม่อยากจะเสียค่าสมาชิกรายเดือน
ครับ
อยากดูฟรีผมว่าแอป TrueID เนี่ยคือคำตอบ
อ่า
นะฮะเพราะว่าหน้าหนังที่เอามาให้ดูเนี่ยอย่างโหอย่างนาเนียทั้งสองภาค Alice in Wonderland
อืม
Prince of Persia เก่าๆหน่อย
เฮ้ย
ผมว่ามันไม่ได้ขี้เหร่นะเออเต่านินจาก็มี
สิ่งที่คุณ สิ่งที่คุณพลาดไม่ได้เลยครับมันมีของคุณอยู่
ครับ โปเกมอนใช่ไหม
ใช่ครับ
เออโปเกมอน
โปเกมอนมีทั้งแบบเป็น season
ครับ
movie ไม่แน่ใจว่ามีไหม
อันนี้จะเป็นโปเกมอน The Series นะครับก็จะมีไล่มาเลยนะครับก็แล้วแต่เลยครับ
อ่า
X Y
เป็นภาคทีวีนั่นเอง
ใช่ครับแล้วก็ภาคที่น่ารักหน้าตาที่บอกว่าบ้องแบลของเขาก็มีครับเนี่ยครับภาคล่าสุดเลยป่ะ
ครับ อืม
Sun and Moon ป่ะ
ใช่
คืออันนี้เป็น HD นะฮะ
เออ
เอ
<laughs>
อ
ชัดแจ๋ว
ภาคไทยนะครับชัดแจ๋วเลยน้องๆไปดูได้เลยนะครับ
ครับเฮ้ยนี่ก็มีอะครับไอ้พวกหนังที่แบบว่าไซไฟหน่อย Terminator อย่างเงี้ยฮะ Pacific Rim Godzilla ก็มีครับเซียน
ครับ
เฮ้ยจะบอกว่าเธอ Terminator เนี่ยหนังเรื่องคนเหล็กเนี่ยเป็นหนัง
อ่า
ครับ
ที่
ครับ
ย้อนไปดูกี่ครั้งก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบมันตกยุคหรือมันเก่าเลยอ่ะยิ่งดูนานมันยิ่งรู้สึกว่าคลาสสิกนะ
เก่า อืมอืม
ครับ
ครับ
โดยเฉพาะภาคสองนี่โห peak มากฉากที่ พระเอกชูนิ้วโป้งตอนจบ
เฮ้ยนี่ก็มีฮะ
ครับ
The Matrix ไตรภาค
The Matrix นี่
นางเอกแก่แซงพระเอก
เออ
The Matrix นี่อยู่ในหัวข้อที่ผมชอบมากเขาเขียนว่า
ครับ
We Love Sci-Fi ขอนะครับลองย้อนไปดูหน่อยรับรองว่าเรื่องนี้เด็ดมาก
เออแต่มันเป็นหนังที่ผมดูแล้วผมไม่รู้เรื่องว่ะ
อุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อะไรอะไร
มันไม่ได้มีแค่หนังแบบที่พี่ๆดูกันนะ
อ่า
หนังชาติไทยเราก็มี
อ๋อหนัง
อ่า
เกาหลีก็มีเนี่ย
ไทย
อ่า
จีนก็มี
อืม
ครับ
ไต้หวันก็มี
เปาบุญจิ้นมีไหมเปาบุญจิ้น
เดี๋ยวใจเย็นๆก่อน
อันนี้เดี๋ยวต้องดูก่อน
แอปเนี้ยมันเป็นแอปที่คุณผู้ชมเนี่ยสามารถเสพได้ทั้งหนังใหม่ จะไปจนถึงหนังแบบหนังเก่าๆหนังคลาสสิกซึ่งหลายๆเรื่องนะฮะดู
ครับ
อยู่ตรงไหนวะน่ะ
แล้วหน้าหนังเนี่ยบอกเลยว่าดีนะครับหนัง
คลาสสิกจริงอยู่
หนังเฉินหลงเก่าๆอ่ะพี่
โอ้โหดูหน้าปกดิ
คือบางเรื่องที่หาเป็นซีดียังหาไม่ได้แล้วมันเป็นยุ่
ใช
ควิดีโออ่ะเอามาจากไหนอ่ะ
Perfect Exchange
เฮ้ยแล้วที่สำคัญคือภาพมันโหดมากเดี๋ยวผมดูนี่ครับ The Matrix นะฮะ
Matrix
The Matrix นี่คือเป็นหนังแลนด์มาร์คของผมเลยนะครับเนี่ยฮะ
อืม
อ่า
น้องๆมันจะสามารถเลือกซับได้นะครับอันนี้มันเป็นเวอร์ชันซับไทยนะครับถ้าไม่มีเสียงไทยนะครับก็แสดงว่ามันจะเป็นเสียงในฟิล์มอย่างเดียวคือเสียงภาษาอังกฤษแล้ว
อ๋
ครับ
ก็ส่วน CC ก็คือตัวซับไตเติลถ้าเกิดมีนะฮะก็จะสามารถปรับได้เดี๋ยวผมจะให้ดู
อ ครับ
แต่จริงๆถ้าเกิดไม่มีซับไทยนะฮะเปิดซับอังกฤษแล้วก็ลองฝึกดูก็ได้ฝึกภาษา
อืม
มันจะมีอันนี้ก็ต้องพูดตรงๆนะครับว่าก็มีหนังบางเรื่องนะอาจจะติดเรื่องของลิขสิทธิ์หรืออะไรเงี้ยอาจจะไม่มีนะครับอันนี้ก็ต้องดูไปนะครับ
ครับ
ป่าก็สงบสุขดีจริงๆนะครับ Log Horizon ครับ
เอ้
อนิเมะ
ย
Log Horizon
ภาคไทยก็มีเสียงญี่ปุ่นก็มี
เออให้เด็ดเด็ดเด็ด
เป็นอันนี้เป็นซีซั่น2
สำหรับหนังคนรักเกี่ยวกับพวกไวรัสนี่
อ๋อพวกซอมบี้ป่ะฮะ
รวมไปเลย ใช่ใช่ครับเนี่ยครับ Dawn of the Dead I Am Legend
อ่า
World War Z
World War Z นี่สำหรับคนที่ชื่นชอบคืออย่างนี้เรามาเสนอเพราะว่าเราอยากให้น้องๆมาดูกันและมาคอมเมนต์กัน
อืม
อืม
นะครับว่าชอบหนังเรื่องไหน
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ
สำหรับใครหลายๆคนที่แบบหาบางเรื่องดูแล้วแบบพูดกันตรงๆอาจจะละเมิดลิขสิทธิ์นะครับก็แล้วไม่อยากจะละเมิดเพราะ
ครับ เออ
อืม
ว่าแอป True ID เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ได้ในระดับหนึ่ง
อย่างน้อย
ครับ
เออ
ถ้าเกิดไม่ได้อยู่บ้านแต่อยากดู
ครับ
อ่า
หนังนั่งรถไกลเดินทาง
อ่า
อืม
ไกลอะไรเงี้ยก็ดูในมือถือก็ได้
ครับ เอออันนี้เรื่องจริงผมเห็นไอ้เจ้าตัวไอ้เจ้าอิ๋วเนี่ยชอบมากเวลานั่ง
ถ้าอยากจะ อ่า
ครับ
รถเพราะบ้านพี่อิ๋วไกลนะครับก็เลยแกก็ชอบดู
ปกติเวลาผมเดินทางเนี่ยพออยู่ที่ทำงานที่ออฟฟิศเนี่ยผมก็จะทำงานใช่ไหมส่วนกลับบ้านผมก็จะไปนั่งทำคลิปทำอะไรของตัวเองซึ่งผมจะใช้เวลา
อืม อืม อืม
relax ของตัวเองเนี่ยคือช่วงเวลาเดินทางเนี่ยแหละฮะเพราะบางทีเนี่ยก็การดูหนังในมือถือหรือแท็บเล็ตเนี่ยมันก็คือคำตอบในการใช้ชีวิตในเมืองที่เราต้อง
ครับ
อืม
ใช้ชีวิตบนท้องถนนต่อวันเนี่ยค่อนข้างเยอะ
อืม
ครับ
บางคนเนี่ยใช้เวลาไปกลับบ้านจากที่ทำงานหรือไปกลับจากบ้านจากโรงเรียนเนี่ย
ครับ
2-4 ชั่วโมงต่อวันเลยนะ ถ้าคุณเดินทางไปกลับบ้าน2ชั่วโมงเนี่ยคุณดูหนังได้แล้วเรื่องหนึ่ง
อืม
อยากคุยเรื่องหนังหนังที่ดังในยุควิดีโอเหมือนกันนะ
อ่า
เอ ออุ้ยหลายเรื่องนะหลายเรื่องนะ
น่าคุยน่าคุย
ผมอยากให้น้องๆลองไปดูบ้างครับเพราะว่าหนังสมัยก่อนเนี่ยมีเสน่ห์มาก
น้องๆหลายๆคนเนี่ยผมเชื่อว่าเกินครึ่งที่ดูอยู่เนี่ยไม่ทันได้เห็นวิดีโอ
อ่า
อืม
ร้านเช่าวิดีโอเนี่ยไม่เคยเห็น
ผมว่าน่าจะทันตอน VCD
VCD บางคนก็อาจจะยังไม่ทันเลย
อ่า
เออมาถึงก็ DVD แล้วว่างั้นเออ
เออ
ครับ
นะครับผมมีอะไรนะ
ก็คืออันนี้เราพูดถึงหนังเป็นหลักแต่ว่าแอปจริงๆเนี่ยมันมีอย่างอื่นนะฮะอย่างที่พี่อิ๋วกับเซียนบอกตอนแรก
อ่า
อ่า
มันมีทั้งฟุตบอลนะครับพรีเมียร์ลีกอะไรนี่มีแน่นอนเป็น
อ่า
เพลงเพลิง
exclusive
ครับ
มีให้ฟัง
สปอร์ตนะคะ
นะครับแล้วก็แบบลีกอื่นๆก็มีนะ
ครับ
อันนี้ไม่ได้
อุ้ยอุ้ย
ใช่
อวย
มีช่องทีวีด้วยอ่ะนี่คือเวลาเราจะดูละครคือเราไม่ต้องเข้าเว็บแล้วนะคือ
ใครอยากดูทีวีก็มี ใช่
เออ
แอปเดียวจบเลยนะคะมีทีวีให้ดูด้วย
ครับเผื่อใครอยากจะดูเรยา
อ่า
ไม่มีแล้วเหรอวะ
มันมีไหมเนี่ย
เออเนี่ยหลายช่องมากเลยครับ3579โมโน
มีการ์ตูนคลับด้วย
ไทยรัฐทีวีนะครับ
เออ ดูการ์ตูนข่าวก็คุ้มแล้วฮะสำหรับเด็กช่องเราเนี่ยผมว่าน่า
อืม
ครับ
จะเข้ากับคุณที่สุดแล้ว
กำลังฉายนี่เลย วันพีซ
ครับ
อ่า
มีแก๊งการ์ตูนด้วย
โอเค
เออ
ครับ
ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับแนะนำแอปพลิเคชันนะครับ
ครับ
ครับ ผม
True ID
อ่า
นะครับลองโหลดมาใช้กันได้นะฮะสำหรับคนที่ใช้เบอร์
ครับผมแล้วก็
True อยู่
ลองติดตามนะครับมีสิทธิพิเศษมากมายอยู่ในตัวแอปอีกด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับวันนี้พวกเรา4คนลาก่อนฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่แน่นอนนะครับในช่อง
ขอตัวไปดูหนังก่อน
Online Station ของเรา
อ่า
ครับ
ถูกต้องครับไปแล้วครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ
Overwatch Social Returns การกลับมาอีกครั้งของศึกคนดังถล่มโซเชียล ขอบอกเลยว่างานนี้มันกว่าเดิมกับ 12 ทีมสุดโหดกระโดดยิง ทีมแรกพบกับจอห์นวินยู ผู้เจนจัดทางการเมือง เอ้ย ทางการเล่นเกมบน PS4 ซึ่งงานนี้ขอท้าชนกับโอ๊ตปราโมทปาทาน คนพาล 2017 จะต่ำตมจมปลักแค่ไหนห้ามพลาด ตามมาด้วยโคยคิง โดยจ่าดราม่าเจ้าเดิมเพิ่มเติมคือเบาหวาน ขวัญใจมหาชนคนโคตรเอา พวกเขากลับมาแล้วนำทีมโดยเอกฮาร์ดร็อกเกอร์เจ้าเก่าดาวดาวแน่นอน ทีมดาวลูกไก่ใฝ่ความพ่ายแพ้นำโดย X Cross No Score Gaming ของจานเจและผองเพื่อนจุกแหลกแจกแต้ม ดงดอกเหมยภาคใหม่ The Movie เซอร์ไมกี้นำทีมเช่นเดิม เพิ่มเติมคือแทน X และ KO KFC คิดชื่อทีมอยู่รอแป๊บ ผมเกลียดชื่อทีมนี้จริงๆ เจ้าของความคิดคือเคียว หัวจริงๆ ชื่อทีมมัน ส่วนทีมแอดมินเพจก็ยังคงอยู่ ชาโลคอส เรทหารม้า ตุ๊ดซ่อมคอม สล็อตพร้อมหน้า ขอแนะนำให้รู้จักกับทีมหิวเว่ยนำทีมโดยสาวน้อยสตรีมเมอร์วัยใสขวัญใจคนดูอย่างลาปิสลาสุลิ ไม่รู้ว่าเธอจะคอสเพลย์ระหว่างเล่นหรือเปล่า แค่นี้ยังไม่พอครับ ยังมีทีมหญิงล้วนอย่างเนสติกจีที่จะมาสร้างสีสันให้กับศึกในครั้งนี้นำโดยแพตตี้ PTZ และสุดท้ายกับอภิมหาทีมโคตร noob อย่าง OS นำทีมโดยเซียนออตโต ใครได้เจอก็เรียกได้ว่ากินไก่มันๆไป อย่าลืมถ่ายทอดสดทุกคู่ของแจกเพียบ เริ่มวันที่ 23 พฤษภาคมนี้ทาง YouTube ช่อง Online Station ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.onlinestation.net/owsc
เฮ้ยเพลงก็มีว่ะพี่
มี
เออมีเราเน้นดูหนังฟรีไง
แต่ชอบดูละครอะ
โอ้
เพราะว่า
มี
อันนี้
ตอนนี้หนังฟรีเยอะ
ทุกช่องอะดูดิ
ให้จับจางเลยอ่ะ
อะไร
อะไรอะ
ขาล้ออะไรมามีไหม
อะไรพี่อิ๋วรอทั้งวันนะ
ไม่มี
ถ้าเกิดใครชื่นชอบหรือว่าอยากจะให้พวกเราเนี่ยชวนคุยพวกหนังเก่าบ้างเอาหนังมาคุยกันบ้างเอามาขยี้กันบ้างก็ว่ากันไปก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้ด้วยกันละกันนะครับ
อืม